สวัสดีค่ะ Mommy and Milly Craft ในวันนี้เราจะมาทำโดนัทรัดผมกันค่ะ โดนัทรัดผมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์สำหรับมือใหม่หัดเย็บเลยนะคะ เพราะว่าวิธีการเย็บไม่ยากแล้วก็คุณผู้ชมสามารถใช้เศษผ้าเนี่ยมาทำโดนัทรัดผมได้ เพราะว่าไม่ได้ใช้ผ้าเยอะเลย อุปกรณ์ก็มีนี่เลยค่ะ ผ้าที่คุณผู้ชมเลือกนะคะ ขนาดความยาวอยู่ที่ ห้าสิบเซนติเมตร ความกว้างอยู่ที่ สิบเซนติเมตรค่ะ คุณผู้ชมสามารถปรับเปลี่ยนได้เลยนะคะ ว่าอยากจะให้ยาวมากยาวน้อย กว้างมากกว้างน้อย โดนัทรัดผมก็จะมีขนาดแล้วก็ไซส์ที่แตกต่างกัน ลองปรับเปลี่ยนดูได้ อันนี้ก็เป็นไซส์ที่แนะนำให้ได้ทำกันในวันนี้ แล้วก็ยางยืดความยาวอันนี้อยู่ที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ เซนติเมตร กำลังเป็นความยาวที่พอดีเลยค่ะ ก็สามารถที่จะใช้ยางยืดที่มีความหนาตั้งแต่ สาม มิลลิเมตร สี่ มิลลิเมตร ห้า มิลลิเมตร หรือว่าจะเป็นยางยืดที่เป็นแบบทรงกลมที่เป็นเส้นก็ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใหญ่ไปกว่านี้ก็ไม่แนะนำค่ะ ทีนี้มาดูที่ผ้าของเรากันก่อน อย่างโดนัทรัดผมเนี่ย คุณผู้ชมสามารถที่จะ create ชิ้นงานออกมาได้เลย จะใช้ผ้าชิ้นเดียวก็ได้ หรือใช้ผ้าหลายๆชิ้นก็ได้ อย่างอันนี้เนี่ยหม่อมก็เอาผ้าสองชิ้นมาต่อๆกันให้ได้ความยาว ห้าสิบ เซนติเมตร สมมุติว่าคุณผู้ชมมีเศษผ้าเศษเล็กเศษน้อยก็สามารถที่จะเอามาต่อกัน แล้วก็ทำเป็นโดนัทรัดผมแบบนี้ได้ค่ะ เริ่มด้วยการพับครึ่ง พับไปเลยนะคะ พับครึ่ง พับครึ่งเสร็จแล้วก็ติดคลิปแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะเย็บตะเข็บเส้นตรง เย็บแนวยาวเลยนะคะ เป็นตะเข็บที่ ศูนย์จุดห้า เซนติเมตร โดยจะเว้นระยะกลับผ้าไว้ประมาณ สอง นิ้วค่ะ ก็เว้นระยะไว้ประมาณนี้กำลังดีเลยนะคะ เย็บเสร็จแล้วชิ้นงานของเราก็จะออกมาเป็นแบบนี้ ขั้นตอนต่อมาเดี๋ยวเราจะทำการกลับผ้าค่ะ อันนี้เป็นช่องสำหรับกลับผ้าใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะดึงผ้าฝั่งนี้เข้ามาด้านใน ให้ปลายเสมอกันแบบนี้ เดี๋ยวจะบอกเหตุผลว่าทำไมถึงดึงฝั่งนู้นเข้ามาด้านใน กลับผ้ามาให้ปลายทั้งสองด้าน ชนกันแบบนี้กลับแค่ครึ่งเดียวค่ะ แล้วทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะเย็บโดยรอบขนาดที่แนะนำในวันนี้เนี่ยเย็บจักรค่อนข้างที่จะยากนิดนึงก็เลยจะเย็บมือกันดีกว่าง่ายดีค่ะแต่ว่าจุดสำคัญก็คือว่า ตะเข็บ จะต้องตรงกันเห็นไหมคะ ตรงนี้เป็นตะเข็บที่เราเย็บเมื่อสักครู่นี้แล้วก็ผ้าด้านใน ก็ให้ตะเข็บตรงกันประกบให้ตะเข็บตรงกันแบบนี้ติดคลิปไว้เลยแล้วก็เริ่มเย็บจากตรงนี้ไว้เลยเพื่อไม่ให้ตะเข็บเลื่อนค่ะแนะนำว่าเวลาเย็บเนี่ยให้เย็บเป็นตะเข็บเล็กๆแต่บางทีเย็บมือเนี่ยมันก็อาจจะไม่เป๊ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะเย็บ สักรอบสองรอบก่อนอื่นเลยเดี๋ยวจะขีดเส้น จะได้เย็บตะเข็บให้ตรง ก็เย็บเข้ามาประมาณหนึ่งเซนติเมตรค่ะ จะเริ่มเย็บจากตรงนี้ แล้วก็เย็บไปเรื่อยๆ ตามเส้นที่เราขีดไว้แนะนำว่าในระหว่างที่เราเย็บก็ใช้สองนิ้วเนี่ยสอดเข้าไปในโดนัทรัดผมจะได้เย็บง่ายๆค่ะ เย็บไปเรื่อยๆเย็บวนไปสักรอบสองรอบค่ะเพราะว่าเย็บมือไม่เหมือนเย็บจักรเนาะ เดี๋ยวมันจะไม่แน่นแล้วก็ตะเข็บเนี่ย เราก็เล็กได้ตามความสามารถ ขึ้นอยู่กับสายตา อย่างเราอายุมากแล้วสายตาก็จะแบบว่าต้องมองไกลๆ ตะเข็บก็ทำได้ไม่เล็กมากก็ต้องวนหลายๆรอบหน่อยตะเข็บจะได้ละเอียด <laughs> เนี่ยเห็นไหมคะเวลาที่เราเย็บเสร็จแล้วเราจะได้ดึงออกมาตรงที่ช่องกลับผ้าตรงนี้ ตรงนี้เนาะที่เราเย็บมือเมื่อสักครู่นี้ตรงนี้พอกลับด้านออกมาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะที่เราเย็บมือเมื่อสักครู่นี้อันนี้ก็พยายามให้ตะเข็บตรงกันนะคะต่อมาก็มาถึงคิวในการสอดยางยืดสอดไปที่ช่องกลับผ้าเมื่อสักครู่นี้ที่เราเว้นไว้เหมือนเดิม โผล่มาอีกด้านหนึ่ง เดี๋ยวเราจะใช้ตะเข็บซิกแซก เย็บสองอันนี้ติดกันค่ะ แค่นี้ละค่ะเสร็จแล้วก็ดึงยางยืดเข้าไปข้างใน ตอนสุดท้ายเหลือเย็บปิดช่องที่เรากลับผ้าเมื่อสักครู่นี้เท่านั้นเองค่ะ พอเย็บมาถึงปลายแล้วเนี่ย ให้ดึงค่ะ รูดแบบนี้ เสร็จแล้วคลายปม เห็นไหมคะ ตะเข็บที่เราเย็บมาสักครู่นี้มันก็หายไปเลย น็อตปมเป็นอันเสร็จเรียบร้อย เสร็จแล้วค่ะ โดนัทรัดผมของเรา เห็นไหมล่ะคะว่าวิธีการทำไม่ยากเลย ยังไงลองทำกันดูนะคะ เหมาะมากๆเลยสำหรับเป็นโปรเจกต์ให้กับมือใหม่หัดเย็บ เริ่มต้นกันก็ลองทำโดนัทมัดผมกันค่ะ ใช้ทั้งจักรแล้วก็ใช้ทั้งมือ ทำบ่อยๆ ทำหลายๆอัน ทำเป็นประจำ เดี๋ยวก็จับจุดแล้วก็ทำได้เองสวยงาม ยังไงก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม Mommy and Milly Craft ค่ะ ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชม บ๊ายบาย ไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ